ดีค่ะทุกๆท่านสำหรับวันนี้นะคะ ทางทีมงานตลาด อี ดี ยู ก็จะมาชี้ช่องรวยด้วยธุรกิจทำเงินบนโลกออนไลน์ ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะ อินเทอร์เน็ตก็ได้เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของพวกเรากันทุกคน โดยเฉพาะผู้คนส่วนใหญ่จะนิยมทำการค้นหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต และคงจะไม่มีใครกล้าจะปฏิเสธว่าไม่รู้จัก Google กันแน่ๆเลยนะคะ เรามาดูอาชีพช่องทางทำเงินช่องทางใหม่บนโลกออนไลน์นะคะ เรียกว่าเป็นการทำ affiliate marketing นะคะ ซึ่งการทำ affiliate marketing ก็คือการทำการตลาดผ่านทางตัวแทนโฆษณา โดยทางบริษัทที่เราร่วมเป็นพันธมิตรนะคะ จะจ่ายเงินค่าตอบแทนให้กับตัวแทนโฆษณาก็ต่อเมื่อตัวแทนโฆษณานะคะ ได้ทำการโปรโมทประชาสัมพันธ์ หรือว่าแนะนำคนเข้ามายังเว็บไซต์ของบริษัท และ ผู้เข้าชมเว็บนะคะ ก็จะทำธุรกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งกับทางบริษัท ไม่ว่าจะเป็นการสั่งซื้อสินค้า การสมัครสมาชิกเป็นต้นนะคะ เรามาดูระบบการตลาดแบบดั้งเดิมนะคะ ซึ่งในส่วนของการตลาดแบบดั้งเดิมนะคะ ผู้ผลิตก็จะมีต้นทุนค่าใช้จ่ายนะคะ อยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากนั้นก็จะส่งสินค้าผ่านไปยังพ่อค้าคนกลางนะคะ ทำหน้าที่กระจายสินค้าไปสู่ผู้บริโภคนะคะ ซึ่งพ่อค้าคนกลางก็จะได้กำไรอยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งจากโมเดลนี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่าพ่อค้าคนกลางนะคะ จะทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการจัดจำหน่ายสินค้าไปยังผู้บริโภคนะคะ และได้รับส่วนแบ่งหรือว่าส่วนต่างจากผู้ผลิตนะคะ ได้กำไรมากถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว เปรียบเทียบกับการทำ Affiliate Marketing ในปัจจุบันนะคะ เราสมัครเป็นตัวแทนหรือว่าพันธมิตรกับบริษัทชั้นนำนะคะ ยกตัวอย่างเช่น Amazon นะคะ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ e-commerce ยักษ์ใหญ่ในอเมริกานะคะ จากนั้นเราก็ทำการสร้างเว็บไซต์ขึ้นมานะคะ แล้วก็นำเอาแบนเนอร์หรือว่านำเอา Text Link นะคะ มาติดตั้งในเว็บไซต์ของเรา เมื่อเราทำการโปรโมทประชาสัมพันธ์นะคะ ผู้เข้าเยี่ยมชมเว็บนะคะ ก็จะเข้ามา คลิกนะคะ สั่งซื้อสินค้า เมื่อทำการสั่งซื้อสินค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นเป็นค่าตอบแทนนั่นเองนะคะ ข้อดีของการทำ Affiliate Marketing นะคะ หนึ่ง เราไม่จำเป็นจะต้องมีสินค้าหรือบริการเป็นของตนเองนะคะ เราไม่จำเป็นจะต้องมีฝ่ายบริการลูกค้านะคะ สาม ไม่จำเป็นต้องจัดส่งสินค้าหรือรับผิดชอบต่อความเสียหายของสินค้านะคะ สี่ ไม่ต้องสต็อกสินค้านะคะ ซึ่งถือว่าลงทุนต่ำนะคะ มีโอกาสได้กำไรสูง ห้า เราสามารถที่จะเลือกทำโฆษณาสินค้าได้หลากหลายประเภทนะคะ หก เราไม่จำเป็นจะต้องมีระบบ การชำระเงินเป็นของตนเองนะคะ และข้อดีข้อสุดท้ายนะคะ สามารถที่จะเริ่มต้นทำงานได้จากที่บ้านนะคะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เรามาดูหลักการคร่าวๆนะคะในการร่วมเป็นพันธมิตรกับเว็บไซต์ยักษ์ใหญ่ amazon dot com นะคะ เมื่อเราทำการสมัครเป็น partner หรือว่าเป็นตัวแทนโฆษณานะคะ สมัคร Affiliate กับ amazon dot com นะคะซึ่งปัจจุบันก็สมัครได้ฟรีนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ เมื่อเราสมัครเป็น Affiliate กับ Amazon เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถที่ใช้ช่องทางในการทำการตลาดหลากหลายช่องทางนะคะ เช่น มีเว็บไซต์เป็นของตัวเองนะคะ หรือว่าอาจจะมีบล็อกรีวิวสินค้านะคะ หรือท่านอาจจะทำการโปรโมทประชาสัมพันธ์ผ่าน Search Engine Marketing นะคะ หรือ พี พี ซี ก็ได้นะคะ เพื่อที่จะทำการให้ผู้เข้าเยี่ยมชมนะคะ เข้ามายังเว็บไซต์ของเรานะคะ จากนั้นก็ทำการคลิกลิงก์นะคะ เข้าไปซื้อสินค้าที่เว็บไซต์ amazon dot com นะคะ เมื่อมีการสั่งซื้อสินค้าเกิดขึ้นนะคะ และมีการจัดส่งสินค้า เราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นนั่นเอง เรามาดูตัวอย่างบล็อกรีวิวสินค้านะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะนำเอาแบนเนอร์นะคะ หรือว่าลูกเล่น widget ต่างๆนะคะนำเอามาตกแต่งในบล็อกของเรานะคะ เพื่อทำการโปรโมทประชาสัมพันธ์ให้กับเว็บ amazon dot com นะคะ เรามาดูตัวอย่าง Affiliate Provider นะคะ หรือว่าผู้ให้บริการในการทำธุรกิจออนไลน์นะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่นเว็บไซต์ amazon dot com นะคะ ClickBank หรือแม้แต่ Google นะคะ ก็จะมีในส่วนของ Google Affiliate Network นะคะ ShareASale Azoogle Ad นะคะ หรือว่า Commission Junction หรือ LinkShare เป็นต้นนะคะ นี่ก็เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ให้เราสามารถร่วมเป็นพันธมิตรหรือว่าเป็น Affiliate กับเขาได้นะคะ เรามาดูสถิตินะคะของปี สองพันแปด นะคะ จะเห็นได้ว่าจากสถิติตัวอย่างการซื้อขายสินค้าในช่วง Holiday Season นะคะ ก็จะสังเกตว่าในปี สองพันเจ็ด กับ สองพันแปด นะคะ การสั่งซื้อของบนอินเทอร์เน็ตนะคะ มีอัตราการเติบโตที่แตกต่างกันนะคะ สูงขึ้น ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว นั่นหมายความว่าโอกาสที่เราจะสามารถทำธุรกิจบนโลกออนไลน์เนี่ย มีการเจริญเติบโตต่อไปอย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งถ้าหากท่านสนใจที่จะเริ่มต้นในการทำธุรกิจ Affiliate Marketing นะคะ สิ่งจำเป็นในการเริ่มต้นทำธุรกิจมีอะไรบ้างนะคะ ก็คือมีเครื่องคอมพิวเตอร์ที่สามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้นะคะ มีเว็บไซต์ส่วนตัวหรือว่าเว็บบล็อกส่วนตัวเพื่อใช้ในการสมัครเป็นผู้แทนขายสินค้านะคะ สาม มีอีเมล address นะคะ และสุดท้ายขาดไม่ได้นะคะ ก็มีเลขบัญชีธนาคารกรุงเทพนะคะ เพื่อใช้ในการรับค่าคอมมิชชั่นนั่นเอง และถ้าหากสนใจ อยากจะศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการสร้างเงินล้านออนไลน์นะคะ สามารถที่จะอ่านหนังสือเล่มนี้ได้นะคะ หนังสือเปิดกะโหลกสร้างเงินล้านออนไลน์นะคะ เล่มแรกและเล่มเดียวที่อัดแน่นเนื้อหา Affiliate Marketing และ Contextual Ad นะคะ หรือสามารถสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ตลาด อี ดี ยู ดอท คอม หรือสามารถโทรสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก สี่ ศูนย์ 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 หก สี่ และหาซื้อได้ที่ร้าน ซี เอ็ด และร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศค่ะ ถ้าหากท่านอยากรู้ลึกรู้จริงในเรื่องของการสร้างเงินล้านออนไลน์นะคะ ท่านสามารถที่จะเข้าร่วมสัมมนานะคะ เปิดกะโหลกสร้างเงินล้านออนไลน์ได้กับทางทีมงานตลาด อี ดี ยู ได้นะคะ โดยวิทยากรผู้เชี่ยวชาญก็คือคุณทรงชัย ณ อำไพ ซึ่งเป็นผู้แต่งหนังสือเปิดกะโหลกสร้างเงินล้านออนไลน์ หนังสือเที่ยวไปรวยไปกับ Travel Affiliate Program นะคะ สามารถสั่งจองอบรมสัมมนาได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ